สวัสดีครับผมเขยจาก Channel KOEY WITH MIEW นะครับและคลิป cinematic ที่ทุกคนเพิ่งได้ดูจบไปเนี่ยถ่ายด้วยเลนส์ตัวนี้เลยครับ Sirui Anamorphic 24mm f2.8 แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเลนส์ Anamorphic เป็นเลนส์ที่มีราคาสูง ต้องต่ออุปกรณ์เสริมหลายชิ้น แล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะมากๆเลนส์ Anamorphic ก็เลยเป็นเลนส์ที่จับต้องได้ยากสำหรับคนทั่วๆไป ก่อนหน้านี้ใครหลายๆคนก็คงรู้จักแบรนด์ Sirui ในนามผู้ผลิตขาตั้งกล้องคุณภาพสูงนะครับแต่ทาง Sirui เนี่ยเขาก็ได้หันมาผลิตเลนส์ Anamorphic ราคาประหยัดที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์ Anamorphic ตัวที่ 3 ที่ผลิตโดย Sirui ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีระยะ 50 มิล f1.8 แล้วก็ 35 มิล f1.8 เลนส์ทั้ง 2 ระยะนี้นะครับผมเคยใช้ถ่ายคลิป cinematic ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f2.8 ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสที่ระยะ 24 มิล ซึ่งเราก็จะได้มุมมองภาพที่กว้างมากขึ้นกว่าเลนส์ 2 ระยะก่อนหน้านี้อยู่พอสมควรเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือเลนส์ Anamorphic ที่มีระยะมุมมองภาพที่กว้างแบบนี้ ก็จะผลิตออกมาได้ยากด้วย แต่ว่าทาง Sirui เขาก็สามารถผลิตออกมาให้เราได้ใช้กัน ตัวเลนส์จะมีน้ำหนักที่ 780 กรัม แต่เลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ Anamorphic สำหรับผมก็ไม่ได้ถือว่าหนักอะไรมาก ขนาดของเลนส์ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเลนส์ Sirui Anamorphic ทั้ง 3 ระยะ feeling การสัมผัสของเลนส์ตัวนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ Build Quality ของตัวเลนส์จะใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอย มีความแข็งแรงทนทานสูง แต่ว่าเลนส์ตัวนี้จะไม่มี weather seal มาให้ด้วย ยังไงผมก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงฝุ่น น้ำฝน แล้วก็ละอองน้ำหนักๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถเข้าไปที่ตัวเลนส์ได้ อันนี้ต้องระวังกันด้วย ชิ้นเลนส์ด้านในนะครับจะมีทั้งหมด 13 ชิ้น แบ่งออกเป็น 10 กลุ่ม แล้วก็จะมีม่านรูรับแสง 8 ใบ ตัวเลนส์จะมี f-stop กว้างสุดที่ f 2.8 และแคบสุดที่ f16 ซึ่งรูรับแสงของเลนส์ระยะ 24 มิลตัวนี้จะไม่ได้กว้างเท่ากับตัว 50 มิล แล้วก็ตัว 35 มิลที่มีรูรับแสงกว้างถึง f 1.8 เลนส์2ตัวนั้นก็จะสามารถละลายหลังได้มากกว่าเลนส์ตัวนี้อยู่พอสมควร แล้วก็เลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิลตัวนี้จะเป็นเลนส์ manual focus การหมุน manual focus ของตัวเลนส์เนี่ยก็สามารถทำได้ smooth แล้วก็มีความนุ่มนวลมากๆนะครับนี่เช่นเดียวกับตัวรูรับแสงที่เราสามารถหมุนม่านรูรับแสงได้ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากๆ อันนี้ก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าตอนเราปรับรูรับแสงเนี่ยมันจะไม่มีเสียงคลิกนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของใครหลายๆคน ขนาดฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับจะมีขนาด 72 มิล โดยที่ตัวเลนส์ระยะ 50 มิล แล้วก็ 35 มิลเนี่ยจะมีขนาดฟิลเตอร์ที่ 67 มิล ระยะการโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆ สามารถโฟกัสวัตถุได้ใกล้สุดที่ระยะ 0.6 เมตร เลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f 2.8 ตัวนี้จะมีเมาส์ให้เราเลือกใช้อยู่ 5 แบบด้วยกัน แต่ว่าเมาส์ที่เราจะเลือกใช้เนี่ยเราต้องซื้อให้ตรงกับเมาส์กล้องของเราด้วยนะครับ เพราะว่าเลนส์ Sirui 24 มิลตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัว 35 มิลที่สามารถซื้อตัวเมาส์แยกต่างหากมาติดเข้าที่ด้านหลังเมาส์ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเมาส์ที่เป็นแบบ 35 มิลเนี่ยผมก็ชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเราแค่ซื้อเมาส์เราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เมาส์แบบอื่นได้แล้ว แต่ว่าเมาส์ตัวนี้ก็จะเหมือนกับการย้อนไปใช้ตัวเมาส์ของ 50 มิลนะครับที่เราจะต้องซื้อเมาส์แยกต่างหากเอาเอง ตัวเมาส์จะมีให้เลือกใช้อยู่ 5 แบบนะครับ ก็จะมี Canon EF-M Mount Nikon Z Mount Fuji X Mount Micro Four Third Mount แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Sony E Mount ที่ผมเอามาใช้ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับ Sony E Mount เนี่ยเราจะต้องใช้คู่กับเซนเซอร์ที่เป็น APS-C เท่านั้น ถ้าเราไปใช้เลนส์ Sirui กับเซนเซอร์ที่เป็นขนาด Full Frame เนี่ยก็จะเห็นขอบดำแบบในภาพแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีติดมาด้วย แต่ว่าในคลิป Cinematic ที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนะครับ ผมจะใช้เป็นกล้อง Sony A7S III ใช้คู่กับเลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f 2.8 ตัวนี้ถ่ายมาทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในโหมด 4K ของกล้อง Sony A7S III เนี่ยเราจะไม่สามารถทำการ crop APS-C mode เข้าไปได้ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยเราจะใช้แบบเต็มเซ็นเซอร์ไปแล้วที่ 12 ล้านพิกเซล เราจะ crop ภาพเข้าไปเพื่อให้ได้คุณภาพเท่าเดิมไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างกล้อง Sony A6006 A6500 หรือว่าจะเป็นกล้อง Sony A7 III Sony A7C เราก็จะได้คุณภาพมาแบบเต็มๆเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ที่กล้อง Sony A7S III ไม่สามารถทำการ crop APS-C mode ได้ ผมก็เลยต้องทำการ crop ภาพเข้าไปเอง โดยจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไป crop ภาพตอนตัดต่อที่ 40%และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปปรับการตั้งค่าในกล้อง โดยที่เราสามารถเข้าไปปรับที่เมนู Clear Image Zoom ในการ crop ภาพเข้าไป ก็จะปรับไปที่ตัวเลขคูณ 1.4 เพียงเท่านี้เราก็จะถ่ายมาแบบไม่ติดขอบดำแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีที่เรา crop ภาพเข้าไปทั้ง 2 แบบนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องเสียคุณภาพของภาพไปอยู่ดี แต่ว่าผมก็มีเทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะใช้ตัวกล้อง Sony A7S III แล้วก็ใช้จออัด Record แยกนะครับ จะเป็นตัว Atomos Ninja V ซึ่งถ้าผมใช้ตัวจอ Atomos Ninja V แล้วเนี่ย ผมจะได้คุณภาพวิดีโอมาแบบเต็มเซ็นเซอร์ที่ 4.2K จากที่ผมจะต้อง crop 40% ผมก็จะ crop เข้าไปเพียงแค่ 25% เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งนะครับที่เราจะได้คุณภาพวิดีโอเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้ใช้กับเซ็นเซอร์ที่เป็น APS-C หรือว่าเซ็นเซอร์ที่สามารถ crop ภาพเข้าไปเป็น APS-C mode ได้นะครับ ที่ผมใช้กล้อง Sony A7S III เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถถ่าย 4K 60 เฟรม หรือว่าถ่าย 4K 120 เฟรมได้เท่านั้นเอง ผมก็เลยเลือกใช้เป็นกล้อง Sony A7S III ในการถ่ายคลิป Sirui Anamorphic 24mm f2.8 ตัวนี้ โอเคครับ เรามาดูจุดเด่นของเลนส์ Sirui Anamorphic ตัวนี้กันนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอมา เราจะได้วิดีโอที่เป็นอัตราส่วนภาพแบบ 16:9 มา ซึ่งถ้าเราต้องการทำให้วิดีโอของเรามี look ที่เป็นแบบ cinematic มากขึ้น ส่วนใหญ่เราก็จะใช้การ crop ภาพบนล่าง เราก็จะได้ภาพที่เป็นแบบ cinematic look แต่ว่าถ้าเราใช้เลนส์ Sirui Anamorphic ตัวนี้ ก็จะมีเขียนตัวหนังสือเอาไว้ว่า 1.33x ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเลนส์ Anamorphic อยู่แล้วนะครับ ที่จะบอกตัวเลขว่าเราจะได้ Field of View ด้านข้างเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัว 1.33x ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะได้ภาพด้านข้างเพิ่มมา 33%โดยที่เราไม่ต้องไป crop ภาพ เราก็จะได้ภาพที่เป็น Cinematic Look ที่อัตราส่วน 2.4 ต่อ 1 มาในตัวเลย ถ้าเราถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ Sirui Anamorphic ตัวนี้มาตอนแรกนะครับ เราจะได้ภาพที่ถูกบีบมาก่อน เราจะต้องไปทำการ de-squeeze ภาพ หรือว่าทำการยืดภาพออกในตอน process นะครับ ก็คือในขั้นตอนของการตัดต่อนั่นเองสำหรับในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเราสามารถเข้าไป de-squeeze ภาพในตัวโปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายมากๆ จากที่ผมได้ไปลองทดสอบเลนส์ Sirui Anamorphic 24mm f2.8 ตัวนี้มานะครับ เราก็ยังคงได้แสง flare สีน้ำเงินเป็นแบบแนวนอนอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเลนส์ Sirui Anamorphic ตัวนี้เลยนะครับ แสง flare ที่เป็นแนวยาวๆนะครับ แต่ว่าแสง flare ของเลนส์ระยะ 24 มิลตัวนี้จะไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับตัว 50 มิลหรือว่าตัว 35 มิลนะครับ แสง flare ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็กๆนะครับ จะไม่ได้เห็นชัดเจนมาก แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมชอบแสง flare ที่ได้จากเลนส์ระยะนี้มากที่สุดเลยในบรรดาเลนส์ Sirui Anamorphic ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ผมชอบมากที่สุดเลย เลนส์ตัวนี้นะครับจะมีรูรับแสงกว้างสุดที่ f 2.8 เท่านั้น แล้วก็ยังเป็นเลนส์ wide ที่มีมุมมองที่กว้างด้วยนะครับ ตัว bokeh เนี่ยก็จะเป็นรูปวงรีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นตัว bokeh ได้ชัดเจนเท่ากับเลนส์อีก 2 ระยะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเลนส์ที่สามารถละลายหลังได้มากกว่านี้ แล้วก็เห็น bokeh ที่เป็นวงรีได้แบบชัดเจนมากๆเนี่ย ก็แนะนำให้เลือกใช้เป็นเลนส์อีก 2 ระยะนะครับ ก็จะเป็นตัว 50 มิล f 1.8 แล้วก็ตัว 35 มิล f 1.8 เลนส์ทั้ง 2 ระยะนะครับก็จะเห็น bokeh ที่เป็นวงรีได้แบบชัดเจนมากๆนะครับ จะเห็นได้แบบตามวิดีโอตรงนี้เลย โอเคครับผมแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับกับเลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f 2.8 ตัวนี้สำหรับเลนส์ Sirui ตัวนี้นะครับก็เป็นเลนส์ Anamorphic อีกตัวที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งทาง Sirui เขาก็พยายามผลิตเลนส์ Anamorphic หลายๆระยะออกมาให้เราเลือกใช้งานได้ แล้วก็ผลิตเลนส์ที่มีราคาประหยัด แล้วก็สามารถจับต้องได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าเลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f 2.8 ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ Anamorphic ที่มีความโดดเด่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้ภาพ Field of View ที่กว้างมากขึ้น ได้แสง flare สีน้ำเงินเป็นแนวนอนแบบเลนส์ Anamorphic แพงๆเลยนะครับ ได้ bokeh ที่เป็นวงรี แล้วก็ที่สำคัญคือได้ภาพที่เป็น cinematic look มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย เลนส์ Sirui Anamorphic 24 มิล f 2.8 ตัวนี้นะครับ ในบ้านเราก็เปิดราคาออกมาที่ 34,900 บาทเท่านั้น ตอนนี้สินค้าก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ